สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็มาดูกันว่า Elementor สามจุดหนึ่งสอง นะครับ เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้มีอะไรใหม่บ้างครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าที่เมนูก็ใหม่แล้วนะครับ เพราะว่ามีปุ่มอัปเกรดให้เรากดอัปเกรดเสียตังค์ตรงนี้ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นนะครับ เราใช้แค่ Elementor ฟรีเนี่ยก็สามารถสร้างเว็บไซต์ได้แล้ว เดี๋ยวผมเปิดไปดูที่หน้าตัวอย่างที่เราสร้างเว็บไซต์เอาไว้ดีกว่า ว่าหน้าตาของมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ไปดูที่เพจครับ แล้วก็ All Page ได้เลย เดี๋ยวเราคลิกหนึ่งที จากนั้นนะครับ ผมก็จะแก้ที่หน้า Home ที่ผมได้สร้างเอาไว้ เราคลิก Edit with Elementor ได้เลย จะสังเกตว่าที่เปลี่ยนไปก็คือสีนะครับ เดิมเนี่ยเป็นโหลดเป็นสีเขียว ตอนนี้เป็นสีชมพู แล้วก็ที่ปุ่มต่างๆ ไอคอนต่างๆก็เปลี่ยนไปนะครับ ดูคอนทราสต์มากขึ้น แล้วก็ดูมีกรอบมีอะไรบางอย่าง ตรงนี้ครับ แทนที่จะเป็นกรอบสีน้ำเงินเนี่ย ก็กลายเป็นกรอบสีชมพูแทนนั่นเองนะครับ พอเอามาไว้วางข้างในก็เป็นกรอบสีชมพูครับ แทนที่จะเป็นกรอบสีน้ำเงินเหมือนเมื่อก่อนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปใน Elementor นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Revamp Interface นั่นเอง แต่ออปชันต่างๆเนี่ยก็ใกล้เคียงของเดิมครับ ทีนี้ครับสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เรามีการเพิ่ม width หรือ min height ตามที่ต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ขนาดของฟอนต์เนี่ยก็จะมีตัว unit ตรงนี้นะครับที่หน่วย ซึ่ง unit ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีไม่ครบทุกตัว ตอนนี้ Elementor เขาบอกว่าเขาได้เพิ่มให้ครบทุกๆอันแล้วนะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรง Icon Box ลองที่ที่สไตล์นะครับ เราจะเห็นเห็นว่าตอนนี้มีเจ้า Pixel มีอะไรให้เลือกตรงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้ Rotate ก็มีดีกรีต่างๆ แล้วก็ในส่วนของ Content ในส่วนของ Content เราก็จะเห็นว่า Typography เนี่ยก็มีให้เลือกตรงนี้ ตรงนี้เราเรียกว่า Unit นะครับ หรือว่าหน่วยของการปรับแต่ง ถ้าเป็น ยี่สิบห้า พี เอ็กซ์ ก็ ยี่สิบห้า Pixel ถ้าเป็น ยี่สิบห้า อี เอ็ม ก็เป็น ยี่สิบห้า อี เอ็ม rem หรือว่าจะเป็น วี ดับเบิลยู นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ จะเห็นว่ามีทุกที่เลยนะครับ ตรง Unit ตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่เปลี่ยนก็คือเราจะเห็นว่าที่ Icon List นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น Mobile เดี๋ยวผมปรับให้ดูก่อนนะครับ ที่ Mobile Responsive Option Mobile ตรงแถวๆนี้ไอคอนก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ อยู่ในส่วนของ Revamp Interface ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าไอคอนเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางระหว่างบรรทัด แต่ถ้าเราอยากจะขยับไอคอนให้ขึ้นไปด้านบนจะทำยังไง เราก็คลิกที่สไตล์นะครับ แล้วเราไปที่ไอคอนครับ ตรงนี้เลยจะมี vertical alignment เราก็เลือกไปข้างบนได้ เลือกไปตรงกลาง เลือกลงข้างล่างได้ อันนี้คือออปชันที่เพิ่มมาใหม่ในเวอร์ชันนี้ของ Icon List นะครับ แต่ว่าที่ตัว Icon List นะครับ ผมก็ยังคิดว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอนะ เพราะว่า มันขึ้นไปเนี่ยสุดเลยทำให้มันเลยทะลุเจ้าตัวหนังสือไป ทางแก้ไขก็คือเราอาจจะ adjust นะครับตรงนี้ เพิ่มเติมดีกว่านะครับ เพราะว่า option นี้มันมาคู่กัน vertical alignment กับตัว adjust ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ icon list ของเราสวยงามแล้วนั่นเองครับ แล้วพอเราทำการแก้ไขอะไรไปบางอย่าง ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีอัปเดตขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอมันสามารถอัปเดตได้แล้ว ก็จะเห็นเป็นปุ่มสีชมพู แทนที่จะเป็นปุ่มสีเขียว แล้วพอเรากดอัปเดตนะครับ ก็จะมีขีดสีชมพูเนี่ยวิ่งไปแล้วก็ทำการอัปเดตให้เป็นปุ่มสีดำนั่นก็แปลว่าอัปเดตเสร็จแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เปลี่ยนไปในเวอร์ชันฟรีนะครับของ Elementor สามจุดหนึ่งสอง เขาเขียนอะไรไว้บ้างนะครับ ในเวอร์ชันฟรีเนี่ยโอเค Interface Revamp เมื่อกี้เราพูดถึงแล้ว Icon List Alignment มีแล้วนะครับ แล้วก็ Custom Unit เมื่อกี้ที่พูดถึงว่าเปลี่ยนหน่วยนะครับ ก็คือตรงนั้น ส่วนเวอร์ชัน Pro ครับ ก็จะมีในส่วนของ Mega Menu เพิ่มเข้ามา แล้วก็ Loop Alternate Template Loop ก็คือการทำพวก Repeater ทำ Element ที่ซ้ำๆกันนะครับ ส่วน Loop Template Library อันนี้ก็มีการเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ Custom Icon สำหรับ Card Widget ใน Elementor Pro ที่เป็นในส่วนของ Header Designer นั่นเองก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ใครอยากดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์ของ Elementor Developer นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตรงนี้มีรายละเอียดเยอะเลย แต่ว่าคร่าวๆ แนะนำว่าเราก็ใช้เวอร์ชันฟรีให้คล่องก่อนนะครับ แล้วก็เวอร์ชัน Pro เนี่ย ถ้าอยากจะได้ฟีเจอร์ของเขาค่อยไปซื้อมาก็ได้นะครับ แต่ผมส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราใช้ธีมดีๆ ก็จะมีออปชันเหล่านี้ให้เราใช้งานอยู่แล้วนะครับ และถ้าท่านไหนมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือมาพูดคุยกันสักหน่อยว่าอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งสอง แล้วมีอาการอย่างไรกันบ้างนะครับ และถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับ การกดไลค์กดแชร์ก็เป็นการสนับสนุนช่องของเราให้มีการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจกับเราไปด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเรา แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ สำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ